สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำแปลงผักสลัดของเราครับ ผักสลัดไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนกันครับทำจาก ท่อน้ำไทยท่อ พี วี ซี ขนาด สองนิ้วครึ่งครับ ขาก็เหล็กกล่อง หกหุนหรือสี่หุนก็ได้ครับ เพื่อนๆแล้วแต่ งบประมาณครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ยกตั้งเสร็จก็ผมจะจะต่อด้านหน้าครับ ผมจะต่อด้านหน้าเพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบ เซนเพื่อ ต่อข้องอ ต่อข้องอเพื่อ รับน้ำวนที่ลงมาครับ แล้วลงไปในแปลงครับ ท่อที่ซื้อมาเราก็เป็นหัวบานครับ ต่อสำเร็จเลย ก็เลยจำเป็นต้องตัดต่อสักหน่อยครับ เพื่อที่จะต่อข้องอได้ ก็สวมเข้าไปก็เคาะให้สนิทครับ ไม่ได้ใส่กาวนะครับ เพื่อ อนาคต ถ้ามี แตกอะไรเราก็ถอดเปลี่ยนง่ายครับ ไม่ต้องติดกาวครับ เพราะ ไม่มีแรงดันครับ น้ำน้ำวนธรรมดาครับ จากนั้นเราก็เอาข้องอ สวมเข้าไปครับ ไม่ติดกาวเหมือนกันครับ เคยใช้แล้วครับ ไม่รั่วนะครับ รั่วก็ส่วนน้อยครับ ที่ทำมาก็ไม่ได้ติดกาวสักอันเลยครับ เพราะไม่มีแรงอัดครับ แค่วนไปวนมาครับ น้ำของเรา ท่อถ้ามีทุนก็ซื้อก้ามปูมายึด เลยน่าจะง่ายครับ แล้วยิงน็อต สกรูเข้าไปมันจะแน่นกว่าครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำครับ จากนั้นเราก็มาทำการวัดครับ วัดระยะที่จะเจาะรู ลงผักสลัดของเราครับ ผมจะ แถวตรงกันเลยครับ บางเจ้าก็สลับกันนะครับ แต่เพื่อความเป็นความ สวยงามก็เลย เจาะแถวให้สวยงามไปเลยครับ ระยะห่างก็ ยี่สิบ เซนครับ บางเจ้าก็ ยี่สิบห้า เซนเพื่อ การเจริญเติบโตที่ดี แต่ผมก็เอา ยี่สิบ เซนก็พอครับ ก็โตเหมือนกันแต่ก็ใบชิดกันเลยครับ จากนั้นก็เราใช้ โฮซอครับ ที่เจาะกระเบื้องเจาะปูนครับ เอามาเจาะท่อครับ ประมาณหนึ่งนิ้วครับที่เราใช้เจาะ เรามาทำการเจาะกันเลยครับ เอาสว่านที่ speed ได้ลด speed ได้ครับ มาทำการเจาะกันเลยครับเพื่อนๆ เจาะไปเรื่อยครับ เจาะง่ายครับ ท่อ พี วี ซี เจาะตามที่เราวัดระยะไว้แล้วครับ ก็ มันจะง่ายครับ เจาะทีเดียวไปเลยครับ แป๊บเดียวครับก็เสร็จแล้วครับ หัวเจาะเราก็หนึ่งนิ้วก็จะพอดี กรวยที่ลงผักพอดีครับ เข้าพอ เข้ากันพอดีเลยเป๊ะเลยครับ ก็ ทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต่อไปเราก็จะ ทำระบบน้ำครับ และก็ทำการยึด ท่อยึด เหล็ก ให้เรียบร้อย ให้มาตรฐาน ทำให้แข็งแรงต่อไปครับ ส่วนด้านปลายท่อเราก็ จะต่อหากันหมดครับ แล้วก็ให้มันไหลไปลงที่โอ่งครับ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวทำเสร็จจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม